เภสัชเฌอเอมคือใคร เภสัชเฌอเอมเป็นเภสัชกรท่านหนึ่งนะคะ ที่ดูแลคนไข้แบบองค์รวมนะคะทุกคน และเปิดร้านของตัวเองชื่อว่าเฌอเอมเภสัชอยู่อำเภอรองจังหวัดแพร่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนเนาะว่าทำไมถึงมาอู้เกี่ยวกับเบาหวานเกี่ยวกับความดันเกี่ยวกับไขมันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีคุณแม่ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานแล้วเขาก็ทำการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จนแบบว่าคุณแม่สามารถพิชิตน้ำตาลของตัวเองได้ ตอนนี้บ่ได้รับการรักษาโรคเบาหวานนะคะ แต่ว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกับคนทั่วๆไปได้แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็มีคุณพ่อนะคะ ซึ่งเสียชีวิตจากมะเร็งต่อมลูกหมาก มันเป็นโรคตีว่าจะได้หรอคือ อืม ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ อืม แต่ว่าในระหว่างที่มีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ จะทำอย่างไรดีให้คนไข้และญาติมีความสุขไปพร้อมกันนะคะ ทุกคน เบาหวานก็เหมือนกันนะคะ เมื่อไรที่ว่าน้ำตาลของคุณเนี่ยค่ะ คุมบ่ได้ไตของคุณก็จะเสื่อม ก็จะนำพาไปสู่การฟอกไตได้นะคะ เภสัชเฌอเอมก็เลยเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยดูแลคุณ ระหว่างคุณกับโรงพยาบาล อยากให้คุณมีสุขภาพแบบองค์รวมดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เมื่อไรที่ว่าสุขภาพดีมากขึ้นกว่าเดิม ความสุขก็จะตามมาค่ะ เภสัชเฌอเอมก็จะทำแบบเนี้ยค่ะ ให้ความรู้เรื่องยาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพต่อไปหลายๆช่องทางที่ว่าหลายๆคนติดตามนะคะ เภสัชเฌอเอมก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ จะได้ก็สู้กันต่อไปค่ะ